ยินดีต้อนรับกลับมาที่ AutoMindset วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถสปอร์ตในตำนานที่กำลังจะกลับมาเขย่าวงการอีกครั้ง นั่นก็คือ 2026 Honda Civic Type R ที่มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งหมด และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าเดิม Honda Civic Type R รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของความดุดันและ DNA ที่แฟนๆทั่วโลกชื่นชอบแต่ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้นตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบกันชนหน้าหลังที่เน้นความสปอร์ต และสปอยเลอร์ขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงความแรง ห้องโดยสารก็ได้รับการยกระดับวัสดุภายในคุณภาพสูงเบาะสปอร์ตริคาโรที่โอบกระชับผู้ขับระบบจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ พวงมาลัยทรงสปอร์ตและมาตรวัดดิจิทัลที่บอกข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ด้านสมรรถนะ 2026 Honda Civic Type R จะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้พละกำลังมากกว่า 330 แรงม้า และแรงบิดสูงกว่า 420 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ขึ้นชื่อเรื่องความสนุกในการขับขี่ ระบบช่วงล่างปรับเซตใหม่เพื่อการเกาะถนนที่มั่นคงแม้ในความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ตั้งแต่คอมฟอร์ต สปอร์ตไปจนถึงบวก R ที่ปลดปล่อยพลังเต็มที่เหมาะสำหรับคนที่รักความเร้าใจในการขับบนสนามแข่ง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกอัดแน่นมาเต็มคัน ไม่ว่าจะเป็น Honda Sensing ระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้มั่นใจได้ทั้งความแรงและความปลอดภัยในทุกเส้นทาง เรื่องราคาคาดการณ์ว่า Honda Civic Type R 2026 จะเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1,900,000 บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะและความเป็นไอคอนของรถรุ่นนี้ ใครที่เป็นแฟน Civic หรือชื่นชอบรถสปอร์ตขับสนุก บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะ Honda Civic Type R 2026 จะเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าจับตามอง และอาจกลายเป็นรถสปอร์ตขับเคลื่อนล้อหน้าที่ดีที่สุดในโลกอีกครั้ง นี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Honda Civic Type R 2026 ที่เราเอามาฝากในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Mindset ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า